ปู่กราบนมัสการปู่
เออเจริญพร
เป็นจั่งใดปู่คือแต่เช้าแต่ปู่มื้อนี้
บ่วันแต่เช้าคันเช้าสวยมากข่อยบิณฑบาตก็บ่ได้ยืมโทรศัพท์
ครับ ครับ
คันสวยแน่เขาจักน้อยเขาก็ไปบิณฑบาตแล้วหกโมง
ครับผม
อ่า
ปู่ตำลาวเป็นจั่งใดปู่บ่ได้สับหกสี่ใส่ให้
ผู้ใด ว่าคันผู้ใดเอาเป็นก็ก็บอกกันสองหกแล้วก็สี่สามคันผู้ใดยินด้วยกันก็ได้นะ
ครับ
ไปยินใส่กันบ่ได้ก็บ่ได้แล้วก็หาแนวทางให้เนาะ
อืม สี่สี่กับหกหกอีก
ครับ
อ่า
สี่สี่กับหกหกก็บ่ได้เอาหกใส่กับสี่ซะโอ้
เออ
อ่า
มันก็มันก็สิแหล้วกันกันผู้ใดบ่เป็นมันก็สิล่ะคนก็ไล่มาโอ้ยบ่ได้จับใส่กันว่าคนว่า
<laughs> ลืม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 สับใส่ให้ปู่
เออ อืมข่อยว่าที่สี่หกหกข่อยยังว่าก็มานำกันข่อยว่าอยู่
ครับ มาแห้งซะแม่เนาะสี่กับหกนี่
อ่าคันผู้ใดรูดได้เด้อผู้ใดรูดได้เด้อ
แม่นครับ
อืม มันออกปัจจัยที่พระเจ้ามาถวายไฟอีกสองงวดเลยเรื่องกันเลยเด้อ
อืม
สี่หกศูนย์เนาะ
ครับ
ออกหกศูนย์แล้วมาออกสี่หกอีกไหม
ครับ
มันอยู่ไปเขาเรียกง่ายคนแล้วก็ว่าน่ะ
อืม
เขาเรียกง่ายข่อยให้โตเมื่อวานนี้เด้อเพราะว่าเขาบอกเลขไทยข่อยบอกเลขเล่าไปที่เด้อ
อ๋อ
เป็นจั่งซั้นบ่ปู่
เออเขาบอกเลขไทยเขาบอกสองหกหก
ครับ
สองหกหก
ก็เลยมาให้ลาวมันก็ซ้ำออกลาวให้อยู่ดิปู่
อ่า
อืม บัดนี้หกหกนี่ ปู่ให้ต่องวดตั้งแต่ต่องวดบ่หึ หรือมันงวดก่อนนี่
เออ เอองวดก่อนเขาข่อยให้เจ็ดสองให้เจ็ดเนี่ย
โอ้ครับ
ถ้าสองหกหกข่อยให้ต้องงวดก่อนมันมาคนอีกที่เขาว่าล่ะมันใช่มาคน
อืม
แต่ว่าเขาบอกเลขไทยแล้วสองหกหกว่าท่าน
ในคลิปนี้ปู่สิให้ไทยหรือลาว ไทยล่ะเนาะ
ปู่สิให้ไทยโค้งสุดท้ายแม่นบ่ปู่
เออสองหกหกแล้วแล้วกับเลขกันปัจจัยข่อยเขาเจ้ามาถวายข่อยสองคู่เด้อ
ปู่ใดแหน่ปู่ตัวใดแหน่
มันมีสองหกหกแล้วก็สี่หกศูนย์
สองหกหก สี่หกศูนย์
เออมันมันมันก็ออกแค่คู่ปีไหมพระเจ้าถวายยังไงออกมันเนี่ย
ครับ
โอ้เมื่อวานปู่ก็ว่าจั่งซี้เดะคันแม่นปู่เอาสี่หก
เออ
มาใส่ เมื่อวานเราก็ว่าอยู่เลขลาวปัจจัย
อืม
ส่วนเลขล่างเลขล่างนั่นห้าเจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์เด้อเลขล่างเด้อ
ล่างห้าเจ็ดกับห้าศูนย์
อ่า ไอ้พวกนี้มักตัวเดียวนั่นคือห้าเจ็ด
ล่างมันบ่ปู่
อ่า
บนนี่ตัด
ไปขึ้นหน่อยไปได้ขึ้นหลายกระเสือนุ่งสองตัวนั่นละ
สองตัวบนได้บานนี้จ้าปู
สองตัวบนนี่ก็หกหกแล้วก็นี่แล้วก็หกศูนย์ละ
หกหกกับหกศูนย์ ล่างห้าเจ็ด
สองคู่
ว่าหายตัว
อาจจะให้ตัวเดียวมันก็มันก็ขอยก็เสียดายตัวนี้นะ เพราะว่าใจเขาเจ้าถวายเขาพรรษาให้ออกออกพรรษาสิมันมันก็ออกผู้เทียไหม
ครับ
มันในวันวิสาขบูชาเขาเจ้ามาถวายข่อยสี่หกศูนย์สี่ร้อยหกสิบมันก็ออก เรียกเล่าสองนั่นเลย
ครับ
แต่ขอยันออกเรียกง่ายอีกนะก็เลยบอกไป
ครับ
นั่นคือวัวฟังเลยเนาะปฏิวัตินะ
ครับ
เนี่ยเพื่อจนเขาบอกกันเลขไส้คือสองหกหก
ครับ
อ่า แต่ว่าก็กันไม่ใช่ดอกตัวนั้นเพราะว่าตัวก็เห็นนี่มันเห็นแกงกมูคือมันสองหกหกเรื่องวันนี่
แจ้งข้อมูลสองหกหก
อ่าแกงกมูสองหกหก
อันนี้เลขกัน
เลข ที่เลขหาเจ็ดนี่เขาหาเจ็ดนี่เขาก็ย่ำไว้เท่านะ
ครับ
จนจนหาศูนย์เป็นเลขฝันก็ได้
ห้าศูนย์เลขฝัน
ก็ฝันยังที่บางก็ฝันว่าเขาดึกเงินสามสลึงขึ้นไปเขาฮับ อีเท่งเท่งบนน่ะ มีผู้ชายสองคน
ครับ
นี่เงินสามสลึงกัน เพื่อนหาหาศูนย์นี่เขาก็ผูกขึ้นนี้กันแต่ว่ามัน มันบ่ขึ้นไปเท่งว่าทางอยู่ทางใต้ หาสิบตังค์นะ
ครับ
ขอยันเป็นขอยันเป็นเลขล่างก็เลยบอก ไปน้ำเลขฝันได้ก็
ครับ
เงินเงิน เหรียญสามสลึงขึ้นเท่งเท่ง เท่งผมมีผู้ชายสองคนเขาหับเอา
ครับ
อ่าเป็นเลขหาศูนย์นี่มันก็ผูกขึ้นกันนะผูกใช้ ผูกใช้บ่วงพอดีเด้ผูกใช้บ่วงเงินขึ้นเขาเด้
ครับ
เป็นกัน ก็เลยก็เลยมันก็เลยมีสองสองชุด
ก็เลยเป็นห้าเจ็ดกับห้าศูนย์ล่าง
แมน
ในส่วนบนนั้นสองหกหกกับ
หกศูนย์
กับหกศูนย์
อ่า
แต่มันตัดก็มีสองหก
หกหก
หกหก
สี่หก หกศูนย์
หกศูนย์ สี่หกเอาวะละปู
เอาไปน้ำรถพระหังก็เจ้าว่าโอ้ยคือบ่บอกตัวนี้ห้ามออกอีกแบบ คือบ่บอกก็สิว่าอีกเด้
ครับ ครับ
มันมากเลขเล่าก็ได้เด้
ครับ
อ่า ส่วนนั้นตัวตัวข่อยเน้นให้ก็มีนี่ล่ะหกหกกับหกศูนย์นี่ล่ะ
ครับผม หกหกหกศูนย์ที่ปูเน้นบน
อ่า
ในส่วนสองตัวล่างก็คือห้าเจ็ดกับห้าศูนย์
อ่าตัวนี้คือห้าเจ็ด
ตัวเน้นคือห้าเจ็ด
อ่า
บนนี่เน้น หกหกกับ หกศูนย์
หกศูนย์ อ่า
ครับ นี่นะครับโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย ปู่กระเบื้องแตก นะครับ มืออื่นก็
เอาพิบาดนี้ก็บอกเขาเจ้าพิจารณาเอาบาดนี้
พิจารณาเอาเองเฮ็ดซับให้ได้คันหาซับบ่หมดคือยัง เล่าเมื่อวานนี่โอ้ยเสียดายซับบ่หมด
อ่า
ก็
ไปนั่นนี่ได้ล่ะ
เฮาก็ซื้อเนาะปู่บอกทีวี
มันก็ เบิ่งไปพ่อรถข่อยอยู่ซื้อมันก็แล่นไหมหมายเลขกันเจ็ดเจ็ดสี่เด้อหมายเลขรถข่อย
อยู่ซื่อๆก็แล่น
อ่า
โอ้ย
ข่อยบ่ได้ขี่ใส่เลขซะ
<laughs>
จอดไว้ซื้อมันก็แล่นอีกไหม
เสียดาย ครับ
แล่นลงต่ำทั้งกลมข่อยพุ่นไว้
รถไฟฟ้าบ่ปู่
รถพิกอัพข่อยนี่แล้ว
อืม มันไหลบ่
มันไหลแล้วแล่นต่ำทั้งกลมข่อยเจ้ นั่นน่ะ
อืม
โอ้ยเสียดายเนาะ
อ่า ข่อยบ่บอกเลยซะบัดนี้
ออกลาวจ้อย
ครับ
ออกแล้ว
ออกแล้วเอาเป็นอันว่าปูย่ำท้ายคลิปมาแน่ปู บนตัวใดแน่ปู
เออ อ่าตัวเด่นมันไม่ใช่ก็หกหก
ครับ
สองหกศูนย์เลขบน
ครับ
เลขล่างคือ ห้าเจ็ดกับห้าศูนย์
ห้าเจ็ดห้าศูนย์
ตัวเน้นก็มีห้าเจ็ดแล้วก็มีนั่นแหละ หกหกกับหกศูนย์
ครับผม
อ่า
อ่ากราบขอบพระคุณปู่หลายๆ